คนที่บอกว่า Doctor Strange กากหรือ Doctor Strange ไม่มีหน้าที่นะผมผมบอกเลยนะผมผมลองมาแล้วนะผมบอกเลยไม่ครับ ผมไม่ใช้ Doctor Strange ครับผมผมใช้เคเบิลครับผม และถามว่าทำไมนะผมวันนี้นะผมมีคำตอบในคลิป Tier List เก้าจุดสี่ โอเค ตามที่พูดกันเลยเมื่อเปิดคลิปเนาะก็เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Tier List เก้าจุดสี่ นะผมก็ Tier List นี้เหมือนเดิมนะผมเป็น Tier List สำหรับมือใหม่นะผมเป็น Tier List สำหรับมือใหม่ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำอะไรดีนะผมก็หลักๆเลย Tier List รอบนี้ถือว่าเป็น Tier List ที่ผมคิดว่ามีตัวละครที่ติด Tier List น้อยมากๆใน patch นี้เลยนะผมถามว่าเพราะอะไรนะผมข้อแรกเลยก็คือมันจะมียูนิฟอร์มเทศกาลด้วยนะผมก็ผมจะไม่ใส่อยู่ในควรปั้นเนาะผมใส่แค่ต้องมียูนิฟอร์มเทศกาลเนาะแต่อย่าตกใจนะทำไม Ghost Rider กับซินมียูนิฟอร์มไม่มียูนิฟอร์มเทศกาลเนาะเพราะว่าในคนทำ tier list ยังไม่ยังไม่ได้ใส่ตัวของยูนิฟอร์มเทศกาลนะครับผมก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับผมก็ติ๊กต่างว่าต้องมียูนิฟอร์มเทศกาลนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพูดคุยดีกว่าว่าแต่ละตัวสรุปเป็นไงบ้างนะผมถ้าที่ลองมาเป็นไงบ้างนะครับผมแล้วมันเหมาะกับอะไรมากกว่า หรือไม่เหมาะอะไรมากกว่าควรปั้นไหมไม่ควรปั้นไหมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่ สอง ตัวละครนี้ก่อนนะผมคือยูนิฟอร์มเทศกาลเนาะยูนิฟอร์มเทศกาลเท่าที่ลองมานะผมก็ถือว่าเป็นยูนิฟอร์มที่ตามมาตรฐานเลยนะผมซินส์ก็เท่าที่ลองมาตีบอสแรงมากครับผมส่วนของ Ghost Rider ก็ก็สามารถเล่นตีบอสได้ตีบอสยักษ์ได้เอ่อเล่น เอ บี เอ็กซ์ ได้นะครับผมและเป็น Striker ที่ดีได้ด้วยนะครับผมเท่าที่ลองมานะผมด้วยความที่ว่า skill Striker ของเขานะผมเขาจะให้ส่วนของเอ่อเผาไหม้แล้วก็ปรสิตซึ่งบางตัวไม่มีนะครับผมซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับผมสำหรับใครที่เอ่อ ต้องการตัว Striker เนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลย แล้วมีแบบ Increase One Time ให้ด้วยเนาะเออก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมเป็นตัวละครที่เป็น Striker ที่ดีได้นะครับผมส่วนทางด้านของ damage แล้วผมถือว่าเป็นตัว damage ที่แรงตัวหนึ่งเลยในทางด้าน พี วี อี เนาะเทียบใกล้ๆกับโอดินได้เลยนะครับผมถือว่าใครที่อยากได้ตัวละครสายสากลผู้ชายฮีโร่นะครับผมก็ Ghost Rider ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่น่าสนใจนะผมแต่ว่าต้องซื้อเร็วๆนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นยูนิฟอร์มเทศกาลนะครับผมส่วนข้อเสียก็มีเหมือนกันนะผมเป็นตัวละครที่เท่าที่ผมเห็นมานะ มันเป็นตัวละครที่เล่นยากอย่างหนึ่งคือตัวละคร Ghost Rider นะผมมันจะไม่มีเอ่อการตี crit rate อยู่แล้วนะครับผมอาจจะแบบมีเกียร์ม่วงติดบ้างบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมก็ก็แล้วแต่ไปแล้วผมแต่แต่ส่วนตัวมองว่ามันก็ติดยากพอสมควรเนาะอันนี้คือข้อสังเกตเนาะแต่เรื่อง damage อ่ะคือไม่ได้ด้อยอะไรมากมายขนาดนั้นเลยครับผมก็ถือว่าแรงพอสมควร และเท่าที่ผมลองเห็นมาใน โอ บี เนาะ โอ บี อ่ะตอนณตอนเนี้ย Ghost Ghost Rider เป็นอีก choice หนึ่งใน โอ บี เลยนะผม ด้วยความที่ว่านะด้วยความที่ว่า Ghost Rider นะผมมี Artifact ตัวหนึ่งที่สามารถเล่นใน โอ บี ได้ผม มันจะมีป้องกันการเบรกนะผมแล้วก็เลือดไม่ต่ำกว่าหนึ่งนะครับผม และเมื่อเอฟเฟกทำงานเสร็จเรียบร้อยมันจะฮิวเลือดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีมากนะผมสำหรับ โอ บี นะครับผม ถือว่าเป็นตัว โอ บี ที่โหดแน่ๆนะครับผม และด้วยความที่ว่า skill สี่ของเขาผม skill สี่เป็นเจาะ iframe นะครับผม หนึ่ง เป็นเจาะ iframe สอง มันสามารถเจาะอมตะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโหดโคตรนะครับผม โหดโคตรเลยนะครับผม บอกได้คำเดียวว่าถ้าโดน one shot คือมีสิทธิ์ไปหวันอ่ะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าจับตามองใน โอ บี ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นซื้อไปเถอะ ใครที่ลังเลว่าซื้อโค้ดดีไหมก็ซื้อไปเลยนะครับผม ทางฝั่งซินก็เป็น support ถ้าใครที่ไม่สนใจเป็น damage เนาะ ก็สามารถเป็น support ได้นะผม ตัวเนี้ยมันสามารถตีบอสได้แรงพอสมควรเนาะในบรรดาเวลเจ็ดสิบเนาะ แต่ว่านั่นแหละก็วนอีหลอบเดิมคือถ้าจะไปเลือกตัวละคร damage จริงๆอ่ะเลือกตัว tier สี่ดีกว่าอะไรมานี้ แต่ว่าถามว่าเป็น damage ที่ดีได้ไหมเป็นได้ครับผมอ่ะทีนี้มาคำถามโลกแตกบ้างนะผมคำถามโลกแตกประจำประจำยูเทศกาลนี้นะก็คือที่ระหว่าง Ghost Rider กับ Black Bolt ซื้ออะไรก่อนดีหรือปั้นอะไรก่อนดีนะผม ส่วนตัวมองว่านะผมสองตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่แตกต่างพอสมควรอยู่แล้วผมหนึ่ง Black Bolt เป็นวายร้าย Ghost Rider เป็นฮีโร่นะครับ ก็มันแตกต่างพอสมควรแล้วนะผม สองนะครับผม Ghost Rider มันสามารถเล่น โอ บี ได้ Black Bolt ไม่สามารถเล่น โอ บี ได้นะครับผมสามนะผม Ghost Rider เป็นเป็น Meta เอ บี เอ็กซ์ นะครับผมณตอนนี้เนาะแล้วมันสามารถเอ่อแล้วมันสามารถแทนที่ เอ บี แอล ของ Black Bolt ได้นะผมแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบห่างกันชัดเจนขนาดนั้น แต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะผม เพราะฉะนั้นนะผมถ้าให้เลือกใครก่อนดีส่วนตัวมองว่าเป็น Ghost Rider ก่อนนะผม เพราะว่า Ghost Rider อ่ะเท่าที่ลองมานะก็มันก็ถือเป็น damage ที่โอเคนะผม ส่วน Black Bolt อ่ะเอาจริง Black Bolt อ่ะเท่าที่เท่าที่ผมดูมานะณตอนนี้มันมีสิทธิ์ที่จะโดนล้ม meta ได้พอสมควรนะผม เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นวายไลท์ใส่สีม่วงนะครับผม ซึ่งมีตัว candidate ตัวหนึ่งที่น่ากลัวเลยนะผมนั่นคือโลกิโลกิถือว่าเป็นตัวละครที่น่ากลัวนะครับผมก็ถ้ามันมาเมื่อไหร่ Black Bolt ตกกระป๋องทันทีนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าถ้าโลกิมา Black Bolt จะสั่นไหมนะครับผมคำถามโลกแตกข้อที่สองนะครับผมมียูเติมสองตัวนะครับผมระหว่างมาแกเลเฟกับซินในยูนิฟอร์มฮาโลวีน ผมเลือกตัวไหนก่อนดีครับอ่าเท่าที่ลองดูมานะครับผมผมเท่าที่ลองดูมานะมอร์แกนเลเฟมันจะเป็น sup ที่ overall กว่าซินส์นะครับผมด้วยความที่ว่ามอร์แกนเลเฟนะผมมันจะมีมี sup ทางด้านของลบ debuff ด้วย แล้วก็ sup ของตีบอสแรงขึ้นด้วยให้กับสาย Universal นะครับผมซึ่งมัน overall กว่านะครับผมโดยส่วนตัวมองว่ามัน overall กว่านะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เน้น support ไปเลยนะครับผม ส่วนทางฝั่งของซินนะครับผมซินจะเป็น support ได้ใช่ใช่ครับผมเออแล้วก็มันสามารถเป็น damage ได้ด้วยนะผมแต่ว่า มันก็มันได้ support แบบตีไว้แรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าด้าน support นะผมผมให้ที่มาการาเฟมากกว่านะครับผมมาการาเฟมัน sup ค่อนข้างจะ overall กว่านะครับผมถ้าเน้นแบบ support จริงๆนะมาการาเฟดีกว่าเนาะเออแต่ถ้าอยากได้ damage ด้วยก็ไปซินนะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะโดยส่วนตัวนะครับผมอ่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือเป็นตัวละครเทศกาลเนาะที่ผมพูดก่อนเพราะว่าสองตัวเนี้ยมันยังไงก็มันเป็นตัวละครสองตัวละครที่ไม่ควรพลาดแล้วนะครับผมแล้วมันมีคำถามที่ถามบ่อยอยู่นะผมก็เลยขออนุญาตเริ่มตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวต่อมาเราเป็นยูนิฟอร์ม ที่แบบปกติแล้วนะครับผมเริ่มกันที่นิโก้มิโดรุนะครับผมหรือ Sister Grimm นะครับผม Sister Grimm นะครับผมเท่าที่ลองมา damage ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะครับผมตัวละครนี้ผม damage ค่อนข้างที่จะเรื่อยๆนะครับผมสามารถเล่นตีบอสได้ปกตินะครับผมแต่ว่าคอมเมนต์ไว้อย่างหนึ่งนะผมตัวตัวละครเนี่ยมันต้องใช้เอ่อเกียร์มินิม่วงนะผมหรือเกียร์ม่วงหรือเกียร์ธาตุเท่านั้นนะผมถ้าใครอยากตีบอสเกียร์ธาตุไปเลยนะผมเพราะว่ามินิโก้มิโดรุอ่ะมันก็มีโจมตีเป็นไฟนะผมก็สามารถเอ่อเล่นเกียร์ธาตุได้นะครับผมอ้อลืมบอกอย่างหนึ่งขอขออภัย ซินนะผมสามารถเล่น one time ได้นะผมใครที่อยากอยากเล่นตีบอสนะผมซินสามารถเล่น one time เกียร์หรือเกียร์แดงได้หรือเกียร์ชมพูหลอมได้นะผมก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะผมส่วน Ghost Rider ไม่สามารถเล่น one time ได้เท่าที่ผมลองมามันไม่ใช่ มันถามว่าเล่น one time ได้มันก็พอพอได้นิดหน่อยอะแต่ว่าถ้าเล่นจริงไปทางแบบม่วงไปเลยดีกว่านะผมม่วงหรือมินิม่วงไปเลยดีกว่านะผมเพราะว่าแต่มันทำยากมากนะผมประมาณนี้เอออ่ามาต่อที่ Sister Grimm นะครับผม Sister Grimm นะครับผมเท่าที่ลองมา damage ค่อนข้างเรื่อยๆดีข้อเสียมีไหม มีข้อเสียคือมันมีตัวเทียบเคียงระหว่างชารอนกับสตรอมนะครับผมซึ่งสองตัวนี้เป็นผู้หญิงสายสีฟ้าทั้งคู่นะครับผมชารอนก็เน้นไปทางด้านบอสมากกว่าส่วนสตอมเน้นทางด้าน เอ บี แอล นะครับผม ก็มันมีหน้าที่ชัดเจนอยู่แล้วทั้งคู่นะผม Sister Grimm ก็เลยอาจจะไม่ใช้ในรอบนี้เนาะ ถึงแม้ว่าจะมี support เนาะ support มันให้เอ่อลบ debuff เนาะแต่ว่ามันให้เฉพาะกับ magic เท่านั้นนะผมซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ค่อยมีเนาะแล้วอย่างหนึ่งคือ support ประเภทนี้มันมีมันมี Strike กับ Warp อยู่แล้วนะผม Strike กับ Warp เนี่ยมันเป็น support ที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสาย โอ บี เนาะเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้ใช้ก็ได้นะผมในด้านของ support เนาะก็ผมคิดว่ารอบนี้ Sister Grimm นะตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่อยู่ใน tier รอบนี้นะครับมาต่อกันที่ ด็อกเตอร์ Voodoo ด็อกเตอร์ Voodoo เท่าที่ผมลองมานะผม damage ก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่ปานกลางนะผมปานกลางไม่ไม่ถึงขั้นแรงมากนะผมแต่เท่าที่ลองมานะผมตัวนี้นะ เหมาะไปทางด้านของ Leader เป็น Support ด้วยและเป็น Leader ด้วยนะผมถามว่าทำไม มันมีตัวของเอ่อเพิ่มเพิ่ม debuff ของเรานะผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเนาะแล้วก็ในชุดของเขานะผมจะมีไม่สนหลบหลีกให้ด้วยนะครับนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่า เหมาะมากๆสำหรับ Dispatch Mission ที่มีหลบหลีกสูงแล้วก็ Dimension Rift ก็สองโหมดนี้นะผมมันมีหลบหลีกค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะผมตั้งต้นเนาะเพราะฉะนั้นการใช้ ด็อกเตอร์ Voodoo เป็นเป็น choice ที่ดีมากนะผมแล้วนอกเหนือจากนั้นไม่มีแล้วครับผม ที่ผมพูดมาไม่มีแล้วครับผม leader ในทางด้านตีบอสอ่ะมันก็ไม่ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะผมอ่า leader ตีบอส leader เอ บี เอ็กซ์ ก็ไม่ได้หวือหวา leader บอสยักษ์ก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นนะผมมีแค่สองโหมดเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าเป็น leader ที่ดีสำหรับสองโหมดเอ่อสองโหมดที่ผมพูดมาเนาะ Dispatch Mission กับ Dimension Rift เนาะเพราะฉะนั้นผมให้ที่ lead sub เฉพาะทางไปเลยดีกว่านะครับผมมาต่อที่ Man-Thing Man-Thing ตัวฟรีประจำ patch นี้ บอกเลยเท่าที่ลองมาตัวนี้โคตรเล่นโคตรง่ายนะครับเล่นโคตรง่ายมากผมเหมาะสำหรับมือใหม่โคตรเลยนะผมข้อหนึ่ง เอาตัวรอดง่ายสองถึก สาม damage ดีนะผมระยะยาวอาจจะไม่เล่นบ่อยนะแต่ว่าเท่าที่ผมลองมาตัวนี้มันค่อนข้างที่จะ damage ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะแล้วมันข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่มียูนิฟอร์มนะครับผม มันไม่มียูนิฟอร์มก็สามารถเล่นได้แล้วผมคือปั้น Awaken เสร็จปุ๊บก็จบเลยนะครับผมก็สามารถเล่นได้แล้วจัดทีมให้เรียบร้อยนะผมจัดทีมหา leader กายภาพแล้วก็หาตีไวรัสจาก support นะครับผมแค่เลยนะครับผมมันสามารถเล่นบอลเลเจนได้แล้วผมก็ถือว่าเป็นตัวละครฟรีที่ถือว่าโอเค สามารถทุกคนสามารถปั้นได้อะก็ผมให้ที่พอใช้งานได้เนาะวิธีการหามันง่ายมากๆครับผมคือหาจากนี่ครับผม craft ก็ได้นะครับผมอ่ะ craft ก็ได้นี่มันสามารถหา craft ได้หรือหาจากตัวเลือก biometric ได้เช่นเดียวกันนะครับผมได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ตัวนี้คือแบบปั้นเถอะ <laughs> ปั้นเถอะครับผมตัวมันไม่ได้แพงมากครับผมมาต่อที่ตัวปัญหาประจำ patch นี้นะครับผมจากต้นคลิปที่เราพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่าทำไม ผมบอกว่า Doctor Strange มันไม่ดีเนาะ Doctor Strange อ่ะเอาจริง damage มัน มันแรงมากนะแต่ว่าข้อเสียข้อเดียวเลยนะครับผมข้อเดียวและเป็นข้อใหญ่มากๆนะครับผมนั่นคือ อ้าวทำไมทำไมเกมอย่างงี้วะ ทำไมเกมอย่างงี้วะแป๊บนึงอ้าวเกม bug ชิบหายแล้วข้อเสียข้อข้อเสียข้อเดียวเลยคือเคเบิลข้อเดียวเลยคือเคเบิลเว้ยประเด็นคือว่าเคเบิลอ่ะทำได้ดีกว่าหมอมากๆครับผมข้อหนึ่งเลยคือเคเบิลมันมี leadership นะครับ สองคือ damage ต่างๆมันเล่นง่ายกว่านะครับผมส่วนตัวว่าเคเบิลเล่นง่ายกว่านะเออเล่นง่ายกว่ามันสามารถเล่นเป็น time ได้เปลี่ยนเกียร์ swap เกียร์ได้อย่างสนุกสนานเนาะถ้าแบบอยากตีบอสไปเกียร์แดงอยากเล่น เอ บี เอ็กซ์ เอ บี แอล ก็ไปเกียร์ม่วง หรือตีบอสยักษ์ก็ไปเกียร์ม่วงได้ damage ดีนะครับผมถือว่าถือถือว่า damage ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมและนั่นนะครับผมหมอคือเคเบิลที่เงื่อนไขน้อยลงมากๆแบบมากๆอ่ะเงื่อนไขน้อยกว่า Ant-Man อีกนะครับผม และเกียร์ที่ใช้ต้องเกียร์ม่วงเท่านั้นอ่ะแล้วผมใช้เกียร์ม่วงอัดของเกือบแน่นนะอันนี้คือส่วนตัวอันนี้ผมอัดของเกือบแน่นนะ เทียบกับเคเบิลนะเท่าที่ผมลองมานะเคเบิลเคเบิลผมอะเคเบิลผมอะใส่แค่ one time ร้อยแปดสิบ ไม่ได้ใส่อูรูอะ damage พอๆกันกับหมอ นะครับผม damage พอๆกันเลยนะผมพอๆกันเลยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า dev เอามาแก้ เอามาแก้มากกว่าว่ะเออถ้าถามว่ามันน่าปั้นไหมส่วนตัวว่าไม่น่าปั้นนะผมทางเดียวที่มันจะน่าปั้นได้นะผมก็คือมีโหมดใหม่เท่านั้นเว้ย มีโหมดใหม่เท่านั้นสำหรับหมอนะผมถ้าไม่มีโหมดใหม่นะผมหมอก็อยู่ในเอ่อเศษขยะอยู่ในอวกาศนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผมส่วนตัวว่าไม่น่าปั้นนะครับผมโอเคมาสรุป tier list นะครับผม tier list รอบนี้เนาะ ยูเทศกาล Ghost Rider กับซินก็อยู่ในยูเทศกาลไปครับผมแต่ว่าคนทำ tier list ยังยังไม่ใส่ไอคอนยูนิฟอร์มเทศกาลเนาะแต่ว่าติ๊กตาไปก่อนว่าว่ามันต้องใช้ยูนิฟอร์มเทศกาลนะครับผม Sister Grimm ไม่ติดใน tier list นี้นะครับส่วน Doctor Doctor Voodoo เป็น lead sup เฉพาะทางนะครับผมเพราะว่ามันมันก็เฉพาะทางสำหรับ Dispatch กับ Dimension Rift นะครับ ส่วน Man-Thing พอใช้งานได้นะผมให้ที่พอใช้งานได้นะเพราะว่าตัวมันถูกมากตัวมันถูกมาก damage โอเคแล้วก็มันเล่นง่ายด้วยนะผมเล่น one time ได้ด้วยนะครับส่วน Doctor Strange ก็รู้ดีนะผมไม่ติด tier list นะผมไปกับ Ant-Man เลยนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมมันไม่ไม่ได้คือไม่ได้จริงครับผมตัวนี้มันไม่ได้จริงผมพยายามลองแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะผมประมาณนี้สำหรับ tier list รอบนี้นะผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอใหม่ทีนะผม tier list เก้าจุดห้า นะหรือใครอยาก ให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะผมก็ลองคอมเมนต์มานะผมเดี๋ยวเราเอามาพิจารณาดูนะผม แล้วพบกันใหม่นะผมคลิปวิดีโอหน้านะครับ เจอกันนะผม